ไมตรีจิตที่ท่านอุทิศร่วมสร้างทางสวรรค์กฐินทานนำพามาซึ่งบุญเกื้อหนุนจุนเจือเอื้ออารีนะวัดเทพกุญชรชนนาวาศรัทธาส่งเสริมเพิ่มสุขีคณะนวลใยพร้อมใจไมตรีขอขอบคุณทุกที่ที่ร่วมแรงเงินทองที่ท่านได้ร่วมบริจาคจักสานสร้างเพิ่มเสริมแต่งพระศาสนาถาวรยั่งยืนแกร่งด้วยแรงศรัทธาพาสุขจริงขออาราธนาคุณพระศรีรัตน์โปรดอภิรักษ์คุ้มครองป้องภัยยิ่งให้ท่านและครอบครัวอยู่ดีกินดีทุกสิ่งสมความประสงค์จงทุกประการ บุญกฐินนำพามาซึ่งสุขความทุกข์ภัยพาจงอย่าแผ้วพานให้มีแต่ความเจริญสวัสดีทุกวันวานพบแต่สิ่งดีงามตระการเทินขอขอบคุณจากใจคณะจัดงานที่ท่านช่วยสารงานให้บรรเจิดบุญกุศลหนุนนำให้เลิศชีวิตประเสริฐเพริศแพร้วพราวหวังว่าโอกาสหน้ายังมีร่วมทำความดีที่สร้างสรรค์ขอเชิญทุกท่านร่วมใจกันสร้างสรรค์สิ่งดีงามสืบไปขอให้ทุกท่านประสบแต่สุขปราศจากความทุกข์โศกเศร้าใจบุญกฐินนำพาตลอดไปสุขกายสุขใจไปทุกวัน ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ได้ร่วมทำบุญพุ่มกฐินสามัคคีณวัดเทพกุญชรในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เงินที่ได้จากการบริจาคจะนำไปใช้ในการบูรณะและพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ขอให้ผลบุญนี้ส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป